สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick a Card ดวงรายวันประจำวันที่ 25 กันยายน 2564 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เรามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ค่ะ การทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษนะคะ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันค่ะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ แล้วก็ถ้าชอบค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง และฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะ เอาละค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะ คุณได้ไพ่7ถ้วยค่ะ 2ไม้เท้าค่ะ Hermit ค่ะ 6ถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่ The Lover นะคะ ต้องบอกเป็นพลังงานแรกเลยค่ะ อันดับที่1นะคะ คือใครที่มีเกณฑ์ความคิดจะติดต่อหาญาติผู้ใหญ่หรือจะไปเยี่ยมนะคะ หรือว่าจะเดินทางไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ สนับสนุนให้ไปเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการเติมเต็มพลังงานความรักนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการเยี่ยมเยียนผ่านวิดีโอคอลค่ะ หรือว่าการโทรศัพท์นะคะ หรือการส่งเสียงพูดคุยกันนะคะ ลักษณะที่เหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ทักทาย ลักษณะเหมือนกับอย่างที่บอกใช้โทรศัพท์ใช้วิดีโอคอลได้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ตัดสินใจนะคะ จะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนะคะ หรือว่าไปอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะคะ ก็ตอบว่า เป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ แล้วก็จะมีโอกาสที่ดีนะคะ ในการที่แบบว่าได้กลับไปดูแล แล้วก็เหมือนกับว่าได้มีความใกล้ชิดเกิดขึ้นค่ะ อันนี้เป็นพลังงานที่1เลยนะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ พลังงานที่2บ่งบอกถึงว่าวันนี้อาจจะมีใครบางคนนะคะ ที่กำลังพิจารณาเลื่อนขั้นความสัมพันธ์นะคะ พิจารณาเลื่อนขั้นความสัมพันธ์ เช่นอาจจะหมายความว่าเป็นคนโสดที่เพิ่งได้พบได้เจอใครที่ถูกใจ อาจจะมีเกณฑ์ในการที่ได้สานต่อนะคะ หรือว่า เลื่อนขั้นความสัมพันธ์มาเป็นคู่รัก หรือว่าเลื่อนขั้นความสัมพันธ์มาพัฒนาความสัมพันธ์ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือว่าในวันนี้นะคะ ใครที่เป็น รักระยะทางไกลรักระยะทางไกลนะคะ จะมีโอกาสได้เจอพบปะพูดคุย หรือว่าจะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการคุยกันในเรื่องของความรู้สึก หรือว่าในเรื่องของทิศทางในอนาคตที่ดีค่ะ อันนี้เป็นพลังงานที่2นะคะ พลังงานที่3ขึ้นมาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ในช่วงที่ผ่านมาห่างเหินกันนะคะ แล้วว่าหรือว่าอาจจะมีในช่วงที่แบบว่า กินแหนงแคลงใจกัน หรือว่า ไม่เข้าใจกัน หรือว่ารู้สึกว่าเหมือนอยู่ห่างไกล หรือว่า เป็นความรู้สึกความห่างเหินนะคะ ในช่วงนี้หรือในวันนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างมากระตุ้นให้เกิดความรู้สึกว่าความรักมันยังคงอยู่ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มันอาจจะห่างเหินด้วยเรื่องของเวลาด้วยเรื่องของภารกิจหน้าที่การทำงานอะไรก็แล้วแต่อะค่ะ มันอาจจะไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ ความรู้สึกทางใจ ความเป็นครอบครัว ความเป็นคนรักนะคะ ห่างไปด้วย เพียงแต่ว่าทุกคนมีวาระมีภาระมีเวลามีหน้าที่เนาะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ดีๆอะค่ะ สถานการณ์ดีๆนะคะ กลับมาอาจจะได้นั่งกินข้าวกัน อาจจะเป็นวันที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน อาจจะเป็นวันที่เหมือนกับว่า ได้พูดคุยอะไรกัน แล้วแบบมันเติมเต็มในเรื่องทัศนคติมุมมองค่ะนี่เป็นลักษณะแบบนี้มากกว่านะคะ พลังงานถัดมาขึ้นมาบอกว่าวันนี้ใครขอพรครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ หรือว่า ลักษณะเหมือนกับ มีคำอธิษฐาน บางคนอาจจะมีคำอธิษฐาน หรือว่ามีพรอะไรที่ขอไว้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าคนที่คุณรัก จะบอกว่าจะได้รับข่าวดีค่ะ จะได้รับคำตอบนี้จากพรในข้อนี้นะคะ คำตอบ พลังงานถัดมาบอกว่า วันนี้ถ้าใครรอคอยข่าวดีนะคะไปเจรจาอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ หรือคนที่มีสิทธิอำนาจมากกว่าจะหมายถึงหัวหน้างานหรืออะไรเงี้ยวันนี้ค่ะจะมีโอกาสที่ได้รับคำตอบที่ดีได้รับข่าวดีได้รับการช่วยเหลือ แล้วจะทำให้สามารถที่จะสานต่อความฝันหรือสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ในวันนี้สิ่งที่ได้รับเป็นข่าวดีเขาบอกว่ามันเป็นพลังในการขับเคลื่อนในทิศทางต่อไปในอนาคตของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะขอให้มีความตั้งใจแล้วก็ทำด้วยความสุขให้สมกับที่เราได้รับข่าวดีในครั้งนี้มาค่ะโอเคพลังงานหลากหลายมากเลยนะเดี๋ยวเรามาดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันดีกว่าค่ะ โอ้ เขาบอกว่าเมื่อได้รับโอกาสแล้วนะคะขอให้มีความตั้งใจขอให้มีความมุ่งมั่นนะคะขอให้แบบทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีความคิดนะคะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมีความใส่ใจกับสิ่งที่ทำนะคะโอเค เข้าใจและมองทุกอย่างให้ชัดค่ะแล้ววันนี้นะคะเขาบอกว่าอาจจะมีวันเป็นวันที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาหรืออีกความหมายนึงคือบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรามองเห็นด้วยตานะคะ บางอย่างอ่ะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างบางทีมันต้องใช้ความรู้สึกหรือบางทีมันอาจจะต้องมีการพูดคุยกันหรือบางทีมันอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะปรับความเข้าใจกันนะคะหรือบางอย่างมันต้องอาศัยความเชื่อใจกันค่ะโอเคใบสุดท้ายนะคะท่านบอกว่าการยอมรับนะคะการยอมรับซึ่งกันและกันการทำความเข้าใจต่อกันนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า สิ่งที่เราทำหรือว่าสิ่งในเรื่องความสัมพันธ์กับคนน่ะท่านพูดบอกว่าบางทีสิ่งที่เราเห็นตรงหน้ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดหรือว่าบางทีสิ่งที่เราคิดก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ ถูกต้องเสมอไปเพราะฉะนั้นต้องมีความเข้าใจนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าต้องรู้จักคนที่เรากำลังมองเนี่ยให้ถ่องแท้ในหลายๆมุมเขาเรียกว่าเหมือนกับเปิดโอกาสหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเปิดใจในการเรียนรู้จักค่ะนะคะพลังงานถัดมาจะบ่งบอกถึงว่าวันนี้ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะอย่างที่บอกไปเราต้องอาศัยความใส่ใจอาศัยความตั้งใจแล้วที่สำคัญก็คือว่ายังต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ใครที่วันนี้ค่ะมีเกณฑ์ในการจะ ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองมีความสุขหรือว่าติดต่อประสานงานหรือพูดคุยหรือว่าทำอะไรที่เหมือนกับว่าเป็นลักษณะเหมือนกับ สิ่งที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเหมือนแค่แบบไปศึกษาเรียนรู้หรือว่าลักษณะที่แบบว่ามีความสนใจในสิ่งนั้นท่านบอกว่าให้พิจารณาให้ดีหมายถึงว่าการพิจารณาตรงนี้ไม่ได้ว่าแค่มองนะต้องเอาตัวไปสัมผัสหรือไม่ก็คือต้องเอามือไปลงมือทำหรือไม่ก็คือว่าจะต้องหาข้อมูล เพื่อศึกษาและเรียนรู้แล้วตัดสินใจอีกทีนึงอย่าเพิ่งใช้เพียงแค่ว่าฉันชอบแบบนี้ฉันก็จะทำแบบนี้มันต้องไปดูวิธีการทำไปศึกษารายละเอียดมองให้เห็นถึง เขาเรียกนะทุกขั้นตอนก่อนแล้วถามตัวเองว่าเราจะทำได้จริงหรือเปล่าอันนี้เป็นพลังงานที่ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์วิทยาทานด้วยค่ะพรุ่งนี้พบกันใหม่เวลาทุ่มครึ่งนะคะกับเรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะคุณได้ไพ่ราชินีถือดาบค่ะ6เหรียญค่ะอัศวินถือถ้วยค่ะ9ถ้วยค่ะแล้วก็7ดาบนะคะวันนี้เหนื่อยนิดนึงค่ะหลายคนอาจจะต้องมีการซิกแซกนะคะบางคนต้องใช้ทางลัดบางคนต้องเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะย่นระยะทางทำยังไงก็ได้ให้กลับมาทันรอบให้ทันเวลาแม่หมอกำลังพูดว่า อาจจะหมายถึงระบบของขนส่งพี่ Grab นะคะพี่ Food Panda หรือว่าพี่ Kerry ทั้งหลายนะคะในวันนี้งานค่อนข้างจะเยอะนิดนึงค่ะแล้วก็แต่ว่างานเยอะดีนะคือจะได้ทิปหรือว่าจะเจอลูกค้าดีแต่เหมือนกับว่าต้องซิกแซกในเรื่องของแบบการเข้าตามตอกออกตามซอยต่างๆนะคะเพื่อย่นระยะเวลาหรือว่าการวางแผนในเรื่องของการเดินทางนะคะหรือว่าในเรื่องของการที่แบบว่าอาจจะต้องเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะแบบมีวิธีการบริหารนะวิธีการซิกแซกวิธีการอะไรพวกนี้ที่แบบว่าเพื่อให้งานมันดีขึ้นหรือว่าให้งานมันได้เยอะมากขึ้นแล้วจะมีมูลค่าตัวเงินที่เข้ามาทีนี้วันนี้นึกถึงคนที่ต้องส่งของค่ะคนที่ต้องแบกของนะคะคนที่ต้องแบบ ใช้แรงในการยกต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับหลังนะคะหรือข้อกระดูกกล้ามเนื้อหัวเข่าค่ะเพราะว่าวันนี้อาจจะมีแบบแบกของหนักขึ้นของหรือแบบว่าเคลียร์สต็อกอะไรลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็วันนี้ คุณอาจจะมีความคิดในการอยากจะทำอะไรใหม่ๆเพื่อจะให้ตัวเงินมีการหมุนเวียนมากขึ้นหรือว่าเอาสต็อกหรือเอาอะไรเงี้ยมาลดราคาหรือว่ามาจัดโปรโมชั่นเพื่อให้เกิดการตอบรับจะบอกว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือว่าอาจจะต้องเคลียร์เรื่องของรายละเอียดสต็อกอย่าลืมเรื่องของต้นทุนให้ดีๆนะคะแล้วก็การจัดโปรโมชั่นเนี่ยค่ะหรือว่าการที่จะ present หรือการที่จะไลฟ์หรือการที่จะ ขายหรือการที่จะบอกให้ลูกค้ารู้อะค่ะเขาบอกว่าต้องจัดให้มันเป็น มันดูน่าสนใจอะค่ะว่าน่าสนใจที่นี่หมายความว่าอาจจะไปดูเป็นสีสันหรือเป็นอะไรลักษณะแบบนี้นะ ที่แบบว่ามันกระตุ้นแล้วก็เรียกความอยากซื้อของลูกค้านะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันอาจจะต้องมีโปรการลดราคานะคะและการลดราคาเพื่อเหมือนกับว่าให้ของออกเร็วนะเพื่อจะได้เงินทุนกลับคืนมาอันนี้พลังงานถัดมานะคะวันนี้ใครมีเกณฑ์ในการอยากจะทำอะไรใหม่ๆไปศึกษาไปเรียนรู้ไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะไพ่บอกว่าลักษณะของการศึกษาการเรียนรู้การย่างก้าวหรือสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังสนใจจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่เตือนก็คือเหมือนกับว่า ต้องดูในเรื่องของมูลค่าการตอบแทนค่ะเหมือนกับว่าการลงทุนไปแล้วเนี่ยหรือการทำไปการเรียนไปแล้วเนี่ยมันสามารถใช้ได้จริงไหมนะคะหรือว่าบางคนในช่วงนี้ที่อาจจะมีเกณฑ์ในการเรียกสัมภาษณ์หรือว่าเกณฑ์ในการที่แบบได้รับการตอบรับในเรื่องการงานนะคะก็อาจจะต้องดูว่ามูลค่าการเงินที่ได้กับมูลค่า ค่าตัวที่ลงไปแรงที่ลงไปกับเรื่องมันจะมีเรื่องของการเดินทางมันจะมีเรื่องของแบบการเสียค่าเสียเวลาต่างๆอันนี้ต้องเหมือนกับว่าตัดสินใจดีๆแต่ว่าบางคนอาจจะมีภาวะความจำเป็นที่ต้องรับงานเพราะว่าเหมือนกับ เพื่อให้มีรายได้เข้ามาหมุนแต่ว่ามีบางคนที่อาจจะยังรู้สึกว่ายังรอได้อยู่เพราะว่าอยากจะได้สิ่งที่ดีกว่าอันนี้วันนี้เป็นพลังงานคนที่เลือกไพ่กองที่2เขาบอกว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ที่เหมือนกับว่ารอการ ได้รับการสัมภาษณ์ได้รับการตอบรับแล้วพอคุยกันเรื่องค่าตอบแทนแล้วว่าคุณอาจจะต้องเหมือนกับ คิดทบทวนให้ดีนิดนึงนะคะลักษณะแบบนี้วันนี้ถ้าใครมีโอกาสทำบุญเกี่ยวกับเด็กจะดีมากนะคะหรือว่าทำบุญให้กับ สัตว์ผู้ยากนะคะ คนที่ด้อยโอกาสกว่าจะดีมากๆค่ะก็เหมือนกับว่าจะช่วยต่อในเรื่องของยอดการเงินหรือยอดการขายที่ดีเตือนเกี่ยวกับในอีกเรื่องนึงในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพหลังข้อกระดูกกล้ามเนื้อนะคะแล้ววันนี้ทำงานอะไรก็แล้วแต่อาจจะต้องซิกแซกนิดนึงซิกแซกในเรื่องของการทำงานเรื่องของการเดินทางดูแลตัวเองให้ดีค่ะเดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันเนาะ มาใบแรกเลยนะทำอะไรที่มันเป็นเรื่องง่ายๆแต่ความง่ายๆตรงนี้ก็อาจจะต้องแบบเหมือนกับคิดอะไรเหมือนเด็กๆอ่ะอย่างเช่นที่บอกไงทำงานด้วยความสนุกขับมอเตอร์ไซค์ด้วยความสนุกขับรถด้วยความสนุกขนของยกของอะไรทำด้วยความสนุกแต่ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะหรือในขณะเดียวกันก็คือเหมือนว่าหลายคนอาจจะบอกว่าขับรถไปฟังเพลงไปอะไรเงี้ยแต่อย่าลืมดูเรื่องกฎจราจรแล้วอย่าลืมหรี่เสียงเพราะเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงรถข้างหลังนะคะโอเค โอ้โห พลังงานบอกว่าวันนี้เหมือนทำงานด้วยความรู้สึกเบิกบานด้วยความสุขหรือใช้ชีวิตในการพักผ่อนนะคะกับตัวเองวันนี้ถ้าเกิดสมมติใครเป็นวันพักผ่อนนะคะแนะนำให้เป็นวันที่นอน <laughs> เป็นวันที่นอนวันที่เพิ่มพลังให้กับตนเองนะคะแล้วก็หาของกินอร่อยๆนะคะหรือว่าทำกับข้าวอร่อยๆกินกันในครอบครัวแต่วันนี้ถ้าเป็นวันที่ใครต้องทำงานก็ต้องบอกว่าคืนนี้อาจจะหมดแรงแล้วอาจจะหลับนะคะแต่ว่าตื่นมาพรุ่งนี้ก็จะมีแรงสดใสค่ะแล้วก็หรือไม่ก็คือคืนนี้ถ้าฟังคลิปตั้งแต่วันนี้คืนนี้นอนไว้เลยนะคะพรุ่งนี้มีงานหนักแน่นอนหรืองานเยอะแน่นอนแต่ว่าขอให้คุณทำงานแบบมีความสุขนะคะแล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแต่อย่าลืมดูแลเรื่องของสุขภาพหมายความว่าดูแลเรื่องของการใส่แมสรักษาระยะห่างการล้างมือหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ทำงานด้วยความเบิกบานแล้วจะดีแม่หมอว่าพลังงานกองที่2เนี่ยค่ะเกี่ยวข้องกับลักษณะของคนที่ทำงานเกี่ยวกับการไม่อยู่กับที่นะการเคลื่อนที่หรือคนที่ต้องเหมือนกับมีการขนส่งหรือการส่งสินค้าออกในวันนี้นะคะเช่นเหมือนกับคนที่ขายอาหารแล้วมีลักษณะเหมือนกับมี Grab มี Line Man นะคะใช้ชีวิตให้มีความเบิกบานมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงานเช่นสมมติว่าบางคนอาจจะเห็นว่า ขายดีวันนี้ยอดดีเราก็อาจจะเหมือนกับว่า มีน้ำจิตน้ำใจในการมอบ ขนมหรือว่ามอบน้ำให้กับพี่ Grab หรือบางคนอาจจะแบบว่ามีน้ำดื่มให้อะไรอย่างเงี้ยลักษณะเหมือนกับเป็นการถ้อยทีถ้อยอาศัยต่อกันนะคะจะดีกับการที่ช่วยให้เหมือนกับเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันในอนาคตพลังงานกองนี้เด่นชัดในเรื่องของการที่ต้องขับเคลื่อนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครทำอะไรที่ขับเคลื่อนก็ขอให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นส่วนใครที่ทำงานประจำวันนี้เป็นยามวันหยุดกรุณานอนพักผ่อนให้เพียงพอตื่นสายๆหน่อยก็ได้นะคะเพราะว่าจะได้ชาร์จแบตได้เต็มที่สัปดาห์หน้าคุณมีอย่างอื่นต้อง ทำอีกเยอะแล้วที่สำคัญตอนนี้คุณอาจจะปวดหลังปวดเมื่อยเนื้อตัวกินยาแล้วนอนซะค่ะพรุ่งนี้ตื่นมาจะได้สดใสนะคะโอเคค่ะขอบคุณที่ติดตามอิ่มอุ่นพยากรณ์3926ค่ะเราพบกันใหม่นะคะกับเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันได้ทุกวันในเวลาทุ่มครึ่งถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะพรุ่งนี้พบกันนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะคะคุณได้ไพ่7ไม้เท้าค่ะ8เหรียญค่ะ6ไม้เท้าค่ะ10ถ้วยค่ะราชินีถือดาบค่ะวันนี้กองที่3เป็นพลังในการที่บอกว่าเหมือนกับลุกขึ้นมาลุยนะคะลุกขึ้นมาจัดการนู่นนี่นั่นนู่นหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะ เหมือนกับว่าวันนี้หลายๆคนอาจจะมีเรื่องของยอดเงินเข้ามาดีนะคะแม่หมอกำลังจะบอกว่าเหมือนกับว่าบางคนในวันนี้จะเป็นวันที่ยอดเข้าถ้าเปิดร้านนะคะถ้าเกิดว่าประกอบสัมมาอาชีพอะไรวันนี้ยอดจะดีคุณจะเหนื่อยแต่ว่าเดี๋ยวพอหมดวันคุณจะเบิกบานคุณจะหายเหนื่อยทันทีเพราะว่ายอดมันโอ้โหสวยงามน่าประทับใจมากเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้คือลูกค้าจะเข้าเยอะแล้วอาจจะมีเรื่องจุกจิกในระหว่างการงานเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนิดนึงนะคะตัวไพ่บ่งบอกถึงว่า6ไม้เท้านะคะแล้วก็10ถ้วยก็บ่งบอกถึงว่าการย่างก้าวของการทำงานนะคะถือว่าวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่ตอบโจทย์อาจจะเป็นวันที่คุณรอคอยมาก็ได้ค่ะเพราะว่ามีเรื่องของความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมีอะไรที่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอะแล้วมันโอเคแล้วก็เหมือนกับว่ามีกำลังใจในการที่แบบว่าจะพัฒนานะคะหรือว่าจะต่อยอดต่อไปในอนาคตเหนื่อยยังไงวันนี้คุณก็รู้สึกว่าคุณยิ้มแย้มได้เพราะว่ามันมีเรื่องของความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะคะถ้าคุณเป็นพลังงานกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับเรื่องหุ้นเราทำอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขนะคะลักษณะของการ ลงทุนที่เกี่ยวกับใช้ตัวเงินนะคะเหมือนกับว่าเป็นบิตคอยน์หรือเป็นหุ้นอะไรก็แล้วแต่จากวันนี้ไปนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าคุณต้องการจะขยับยอดหรืออยากจะให้หนทางมันดีขึ้นและสว่างกว่านี้ค่ะคุณอาจจะต้องศึกษาอะไรเพิ่มเติมโดยเฉพาะตัวที่คุณถืออยู่ดูแนวโน้มดูทิศทางมันนะคะโดยเฉพาะตอนนี้ใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับการทำหุ้นทองนะคะต้องบอกว่าอาจจะหามรุ่งหามค่ำนิดนึงค่ะแล้วก็ในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะขาขึ้นนะคะหรือว่าจะเป็นจังหวะที่ทำเราได้เงินไพ่เตือนว่าเอาพอดีพอประมาณค่ะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นหามรุ่งหามค่ำมากไป1คือจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้นะคะ2ก็คือเหมือนกับว่ามันยังเป็นจังหวะที่เหมือนกับมีโอเคมันทรงค่ะแต่ว่ามันยังผันผวนอยู่แล้วมันเหมือนกับว่าเดี๋ยวคุณจะเสียเวลาเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้ไพ่บอกว่าเอาพอประมาณเอาเท่าที่คุณคิดว่าคุณพอกินอิ่มแล้วแล้วหยุดนะคะแล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมใส่ไปจะทำให้ ตัวธุรกิจตัวนี้ของคุณนะคะทำเงินในอนาคตแน่นอนสำหรับใครที่กำลังเจ็บระกำนะคะกับน้องหุ้นนะคะหรือว่าน้อง บิตคอยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณเหมือนกับว่า มีความรู้สึกว่าพี่รอคอยน้องมานานแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะการเปลี่ยนค่ะ หรือว่าจังหวะของการเทขายนะคะ หรือว่าเป็นช่วงจังหวะของการที่แบบว่าต้องเอาทุนคืนค่ะ เพื่อจะรอต่อยอดใหม่นะคะ หรือว่ารอในการที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ สานต่อไปในอนาคต แต่ว่ากลุ่มพลังงานนะคะ หรือว่ากลุ่มหุ้นที่คุณเลือก หรือว่ากลุ่มอะไรที่เกี่ยวกับธาตุน้ำนะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวกับตัว สิ่งที่เป็นลักษณะหุ้นต่างประเทศในช่วงนี้อาจจะ ยังไม่เข้าตากรรมการสักเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ไปอีกสักระยะหนึ่ง อันนี้ฝากไว้สำหรับเป็นพลังงานที่เด่นชัดมากสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะคะ เรามาดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันค่ะ อาจจะเหนื่อยในช่วงนี้นะ แล้วก็อาจจะเหมือนมีหลายเรื่องที่ต้องจัดการ แต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้มันจะสามารถที่จะผ่านไปได้ เหมือนกันจะทำอะไรในช่วงนี้เหมือนมันยังไม่ง่ายอ่ะ มันยังต้องใช้ความพยายาม ยังต้องเหมือนกับเรียนรู้ ยังต้องเหมือนกับอดทน แต่ว่ามันจะผ่านไปได้นะคะ โอเค ไปต่อค่ะนะ ไปต่อยังไงท่านก็พยายามผลักให้คุณไปต่อได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็คุณก็จะสามารถที่จะจัดการกับปัญหาหรือสิ่งต่างๆที่เข้ามาได้อย่างแน่นอนค่ะ ใบสุดท้ายบ่งบอกถึงว่าสิ่งที่กำลังจะทำนะคะ หรือสิ่งที่ทำอยู่ อย่างที่บอกวันนี้งานค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าเป็นตัวฉลองในเรื่องการงาน แล้วก็ตัวฉลองในเรื่องการเงินที่ดี เพราะฉะนั้นทำอะไรในวันนี้นะคะ ขอให้มีสติ ขอให้มีความมุ่งมั่น ขอให้มีความตั้งใจ เพราะว่ามันมีความสำเร็จรอคอยอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะตั้งธงเอาไว้ค่ะว่าเราต้องไปต่ออย่างสวยๆ แล้วไปต่ออย่างตั้งใจ ที่สำคัญสุดเลยก็คือว่ามันจะยากยังไงแค่ไหนวันนี้เราสามารถที่จะจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ ดังนั้นพลังงานของคนที่เลือกไพ่ในกองที่3วันนี้ยังไม่ใช่วันสบายของคุณนะ แต่อาจจะเป็นวันที่คุณยังต้องต่อสู้วันที่คุณยังต้องใช้กำพละกำลัง ดังนั้นคืนนี้พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วพรุ่งนี้เราลุกขึ้นมาลุยกันใหม่ค่ะ แต่รับรองว่ามันมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 นะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทาน แล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ